รู้ไหมครับว่านกฮูกไม่สามารถย่อยอาหารที่กินเข้าไปได้ทั้งหมด อย่างที่เราทราบกันดีครับว่านกฮูกนั้นมักจะจับเหยื่ออย่างพวกสัตว์ฟันแทะกินเป็นอาหาร ซึ่งการกินของมันก็คือการสวบเข้าไปทั้งตัว ซึ่งนี่แหละครับจึงทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า owl pellet ขึ้น โดยหลังจากที่มันกินอาหารเข้าไปมันก็จะถูกส่งไปที่กระเพาะส่วนแรกที่มีเอนไซม์การย่อยคล้ายๆกับมนุษย์เรา แต่ทว่าพวกขนและกระดูกที่ไม่สามารถย่อยได้ก็จะถูกส่งไปที่กระเพาะอีกส่วน โดยส่วนนี้จะมีหน้าที่แค่บีบอัดและดูดเอาแร่ธาตุสารอาหารที่เหลืออยู่ออกมาเท่านั้น ซึ่งหลังจากผ่านไปราว แปด ชั่วโมงเศษหนูอัดก้อนก็จะถูกสำรอกออกมาทางปากของพวกมัน ซึ่งถ้าจับมาตรวจดูก็จะรู้ได้ทันทีเลยครับว่ามันกินอะไรเป็นมื้อเย็น และที่สำคัญน่าจะตอบคำถามที่ว่ามันไปหยุมหัวงูดินมาไว้ในรังทำไมได้นะครับ เพราะอย่างที่เห็นเลยครับว่าภายในรังมีเศษซากอารยธรรมที่พวกมันกินเข้าไปเต็มไปหมด จึงไม่แปลกที่จะเริ่มมีหนอนและแมลงเข้ามารบกวนนั่นเอง ถึงหน้าตาไม่ค่อยดีแต่มีครีมกันแดดใช้ฟรีๆนะเออ และนี่คือ marabou stork นกกระสาขนาดใหญ่ที่สูงได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรและพบได้ทั่วไปในทวีปแอฟริกาใต้ พวกมันขึ้นชื่อว่าเป็นนกที่มีแค่แม่ค้าเท่านั้นที่จะเรียกมันว่าสุดหล่อ
หกสิบบาทจ้าสุดหล่อ
เพราะด้วยหัวที่มีลักษณะค่อนข้างโล่งเตียนแถมยังมีถุงหนังห้อยตรงเต้งแบบนี้ คนส่วนใหญ่จึงมองว่ามันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่นั่นแหละครับคือความลับของพวกมัน เพราะด้วยหัวที่มีขนหลอมแหลมแบบนี้ จะทำให้มันมุดสวบซากขนาดใหญ่ได้แบบไม่ต้องกลัวเปื้อน ส่วนเจ้าถุงหนังที่ห้อยอยู่นั้นก็มีไว้เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของสาวในสปีชีส์เดียวกัน และที่สำคัญมันยังแท็บเก็บไว้ได้เวลาที่มันต้องการออกบิน นอกจากนี้มันยังฉลาดพอที่จะใช้ไฟป่าให้เป็นประโยชน์ เพราะมันรู้ดีว่าจะมีสัตว์น้อยใหญ่หนีตายออกมากลายเป็นอาหารให้มันล่าได้ง่ายๆนั่นเอง แล้วรู้ไหมครับว่าที่ขาของมันมีสีขาวแตกต่างจากนกชนิดอื่นไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิด แต่เกิดจากความขยันหมั่นเพียรในการอึใส่ขาตัวเองทุกวัน ซึ่งว่ากันว่าจะช่วยปกป้องขาของมันจากความร้อนของดวงอาทิตย์ได้ คล้ายกับการใช้ครีมกันแดดแบบทวารเมตรนั่นเอง ให้ฉันได้ดูแลเธอแต่อย่าได้เผลอเป็นแผล และนี่คือ oxpecker นกขนาดเล็กราว ยี่สิบ เซนติเมตรที่คอยดูแลสัตว์ใหญ่ในแอฟริกา เพราะอาหารหลักๆของพวกมันก็คือเหล่าแมลงปรสิตหรือเห็บหมัดที่มักจะตามกวนใจพวก host เหล่านี้ และที่สำคัญมันยังดูแลไปถึงช่องหูรวมไปถึงโพรงจมูก และอีกหลายๆส่วนที่น้อยคนนักจะยอมทำให้ ฟังมาถึงตรงนี้ก็ดูเหมือนมันจะเป็นนกที่ดีใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าถ้าร่างกายของ host เกิดเป็นแผลเมื่อไหร่ บทบาทการเป็นคนดีของมันก็จะจบลงทันที เพราะจากนี้ไปพวกมันก็จะโดดเข้าใส่แผลเหล่านั้น และคอยจิกกินเลือดเนื้อและสะเก็ดแผลอยู่เป็นประจำ จนแทบไม่ต่างจากการกดสูดอาหารไม่จำกัด ซึ่งแน่นอนว่าการทำแบบนี้จะยิ่งทำให้แผลของพวกมันหายช้าและติดเชื้อ แถมยังดึงดูดปรสิตอีกเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็ยิ่งทำให้นกพวกนี้รู้สึกอร่อยจนแทบวางจะงอยปากไม่ลงเลยทีเดียว บ้านใกล้เรือนเคียงช่วยกันเลี้ยงลูกนะ และนี่คือ water thick-knee นกขนาดราว สี่สิบ เซนติเมตรที่คอยปกป้องไข่จระเข้ราวกับไข่ของตัวเอง อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าจระเข้นั้นจะมีสัมพันธ์กันใต้น้ำก่อนจะขึ้นมาวางไข่บนบก ซึ่งหลายต่อหลายครั้งที่ไข่ของพวกมันจะถูกกินโดยตะกรวดแม่น้ำไนล์ที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายกับคำอธิบายนิสัยของเพื่อนข้างๆเรา ซึ่งการมีนกพวกนี้อยู่จึงถือเป็นเรื่องดีของจระเข้ เพราะเมื่อไรที่เจ้าตัวกินไข่โผล่มาใกล้ มันก็จะรีบวิ่งเข้าไปไล่ในทันที แต่ถ้าการพูดคุยดีๆยังไม่มีทีท่าว่าจะได้ผล มันก็จะรีบส่งสัญญาณให้พี่เครีบขึ้นจากน้ำมาจบงานให้อีกที ซึ่งเหตุผลที่นกพวกนี้ทำไปทั้งหมดนั้นก็เป็นเพราะพวกมันก็จำเป็นต้องใช้บารมีของจระเข้ในการปกป้องรังและไข่ของพวกมันที่อยู่ในบริเวณเดียวกันจากนักล่ารายอื่นๆด้วยนั่นเอง กินพืชเป็นอาหารแต่ชอบแทะหางจระเข้ และนี่คือฮิปโปโปเตมัสสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่มักอาศัยอยู่ในน้ำและพบได้ในแถบแอฟริกาซึ่งถึงแม้มันจะเป็นสัตว์กินพืชที่ดูเชื่องช้าและมีหน้าตาเป็นมิตรแต่บอกเลยครับว่าถ้ารักชีวิตอย่าคิดจะยุ่งกับพวกมันเพราะขนาดจระเข้ที่มักได้รับบทนักล่าในสารคดียังเป็นได้แค่ของเล่นให้ลูกของมันขบฟรีๆเท่านั้นก็แน่ละครับถ้ามันดันหือขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เตรียมรับแรงกระแทกจากเหล่าแม่ๆที่ละเลยการไดเอทแถมยังกัดแรงเป็นพิเศษได้เลยทางนี้ถึงแม้เจ้าฮิปโปจะดูเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยสะอาดจากภาพการสะบัดสัญลักษณ์อาณาเขตแต่ทว่ามันกลับได้รับสิทธิพิเศษจากปลาบาเบลในการนำร่างเขาทำความสะอาดแบบไม่จำกัดการตอดงานนี้ต่อให้เป็นช่วงหลังหรือช่วงล่างที่มีซากอารยธรรมฝังแน่นก็จะกลับไปสะอาดเหมือนใหม่และพร้อมใช้อยู่เสมอนั่นเองเก่งหมาเตะเด็กตัวเล็กแต่สายเปย์และนี่คือลุงอเดลี่เพนกวินขนหางยาวกับส่วนสูงราวเจ็ดสิบเซนติเมตรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเพนกวินที่ตึงที่สุดจากทุกสายพันธุ์เพราะไม่ว่าจะเป็นแมวน้ำตัวเคืองหรือนกทะเลที่ชอบหาเรื่องแบบคลิปที่แล้วลุงแกก็พร้อมบวกหมดไม่สนลูกใครถึงแม้บางครั้งจะจบไม่สวยเท่าไหร่ก็ตาม ซึ่งแน่นอนครับว่าเหล่าลูกนกเพนกวินที่ลุงช่วยก็ล้วนเคยถูกลุงแกท้าต่อยมาแล้วทั้งนั้นงานนี้จึงไม่แน่ใจนะครับว่าวันนั้นลุงแกใจดีหรือแค่อยากมีเรื่องเฉยๆทางนี้นอกจากเรื่องการตบตีลุงแกก็ยังมีคดีซ่อนไว้อีกเพียบอย่างเช่นการแอบลักลอบขโมยหินสร้างรังจากบ้านข้างๆอีกทั้งยังมีการเปหินราวหกสิบสองก้อนเพื่อแลกกับความสัมพันธ์ทางกายกับสาวที่ไม่ใช่ภรรยานอกจากนี้ยังพบการแอบลักลอบเข้าประเทศนิวซีแลนด์แบบผิดกฎหมายจนต้องลำบากนุชพามาส่งกลับชายหาดที่ไม่มีเอโบเพราะเกรงว่าลุงแกจะโผล่เข้าไปบวกกับพวกมันนั่นเองเส้นนั้นที่ฉันสร้างทำลายล้างชั้นบรรยากาศได้และนี่คือกูอาโนชื่อเรียกอือแบบ projectile ที่เหล่าเพนกวินทั้งหลายปล่อยออกมาซึ่งรู้ไหมครับว่านกที่เดินต่อแต่พวกนี้สามารถอือได้เกลื่อนกลาดมากถึงแปดครั้งในหนึ่งชั่วโมงดังนั้นการเลือกทำเลสร้างบ้านจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงถ้าคุณเป็นเพนกวินเพราะไม่เช่นนั้นคุณจะมีเหตุผลต้องลงทะเลวันละหลายรอบซึ่งถ้าถามว่าอือของพวกมันเหม็นไหมตอบได้เลยครับว่ามากแต่ก็เป็นที่น่าประหลาดใจที่พวกมันไม่สามารถตดได้โดยมีคำอธิบายว่าแบคทีเรียในลำไส้ไม่สามารถสร้างแก๊สใดๆออกมาแต่ทว่าอือของมันกลับมีค่าไนตรัสออกไซด์ที่สูงซึ่งส่งผลให้เกิดโลกร้อนมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึงสองร้อยหกสิบห้าเท่าแถมถ้ามนุษย์อย่างเราเดินไปในดงอึของพวกมันก็อาจจะเกิดอาการขำลั่นขึ้นมาแบบดื้อๆเพราะแก๊สดังกล่าวมีฤทธิ์ทำให้หัวเราะและถูกขึ้นทะเบียนเป็นสารเสพติดที่ถูกแบนในหลายประเทศรวมทั้งบ้านเราด้วยนั่นเองเสียสาวครานั้นหมดกันความใคร่และนี่คือเซซี่ฟลายแมลงวันขนาดราว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรที่มีความพิเศษคือการออกลูกเป็นตัวใช่แล้วครับแมลงวันจากแอฟริกาชนิดนี้ไม่ได้ออกไข่ทีละหลายร้อยใบแต่ใช้เวลาสิบวันเพื่อฟูมฟักและให้กำเนิดลูกรักเพียงครั้งละหนึ่งตัวซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะนอกจากที่ลูกในท้องจะตัวใหญ่จนเคลื่อนไหวลำบากมันยังมีความต้องการอาหารที่มากเท่ากับน้ำหนักตัวงานนี้จึงทำให้เหล่าคุณแม่ต้องแบกท้องใหญ่ๆไปไล่ดูดเลือดจนหัวโยกเพื่อที่จะเปลี่ยนมาเป็นนมพร้อมบริโภคที่ส่งตรงเข้าปากของพวกมันซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เพียงแค่ครั้งเดียวครับเพราะหลังจากนี้และตลอดอายุขัยเธอจะใช้เวลาทุกๆสิบวันมีลูกตัวใหม่โดยทั้งหมดนั้นเกิดจากชายคนนี้ชายที่โผล่มาพรากความสาวตอนที่เธอมีอายุราวเก้าวันแถมในของเหลวของเขานั้นยังทำให้เธอหมดความใคร่จนไม่สามารถมีหนุ่มคนใหม่ได้อีกซึ่งตรงจุดนี้แหละครับที่ทำให้มนุษย์เราสนใจเพราะสารดังกล่าวอาจนำมาใช้คุมกำเนิดพวกมันได้เพราะเซซิฟายถือเป็นพาหะนำโรคร้ายในสัตว์รวมทั้งโรคเหงาหลับที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ได้นั่นเองหมูพมรตรอมใจเหล็กในไร้ประโยชน์และนี่คือ honey buzzard หรือเหยี่ยวผึ้ง นกนักล่าตัวตึงที่เกิดมาเพื่อบวกกับแก๊งเหล็กในโดยไม่ต้องกลัวเจ็บ อย่างที่เห็นเลยครับไม่ว่าจะรังต่อหรือรังผึ้งก็มักจะโดนมันทะลวงด้วยเล็บที่ยาวเกือบเท่านิ้วก่อนที่มันจะเริ่มบรรเทาความหิวด้วยการหิ้วรังไปสวบตัวอ่อนรวมทั้งนักผสมเกสรที่อยากจะได้ที่นอนใหม่ใช่แล้วครับพวกมันชอบกินตัวอ่อนที่เปียกปอนไปด้วยซอสน้ำผึ้งยิ่งติดผนังรังมานิดนึงก็ยิ่งอร่อยจึ้งเข้าไปอีกทั้งนี้ที่มันดูไม่สะทกสะท้านจากการโดนแก๊งเหล็กในฉวัดเฉวียนเสียบใส่ก็เป็นเพราะพวกมันมีขนที่หนาแน่นราวกับถูกหุ้มด้วยชุดเกราะโดยเฉพาะช่วงหัวที่มีดีไซน์คล้ายเกล็ดอีกทั้งขาและเท้าที่มีหนังหนาเป็นพิเศษ งานนี้รังผึ้งยังเป็นได้แค่กองพัน food grade สำหรับพวกมันนั่นเองนี่คือสิ่งมีชีวิตที่คล้ายจะเป็นส่วนผสมที่เกิดจากความอภิรมย์ของพระเจ้าพวกมันคือ platypus หรือตุ่นปากเป็ดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในออสเตรเลียที่ออกลูกเป็นไข่แต่กลับต้องให้นมทางผิวหนังดังถูกผู้สร้างช้างลืมใส่หัวนมมาให้ใช่แล้วครับสัตว์ชนิดนี้ใครเห็นครั้งแรกก็เป็นต้องตกใจกับอวัยวะที่ใส่มาไม่ว่าจะเป็นขนที่เรืองแสงได้แถมช่วยกันน้ำและเพิ่มความอุ่นไหนจะมือและเท้าที่คล้ายตุ่นแต่กลับหุ้มด้วยพังผืดมาถึงตรงนี้คงพอเดากันได้ใช่ไหมครับว่ามันไม่ถนัดอยู่บนบกแต่ดังชะตาเล่นตลกคือเมื่อลงน้ำปุ๊บมันจะหลับตาปั๊บแล้วใช้ปากเป็ดรุ่นอัปเกรดจับคลื่นไฟฟ้าเพื่อหาอาหารแทน ทางนี้พวกมันตัวผู้ยังมีเดือยพิษซ่อนอยู่ที่ขาหลังซึ่งว่ากันว่าไม่รุนแรงพอจะฆ่าชีวิตแต่ก็ถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงไม่กี่ชนิดที่มีพิษนั่นเองนี่คือสิ่งมีชีวิตที่เหมือนเก็บเลเวลมาจนตันและกลับไปตบผู้เล่นใหม่แบบไร้เหตุผลพวกมันคือ camel spider หรือแมงมุมอูฐนักล่าตัวตึงไซส์ใหญ่ได้ถึงครึ่งฟุตที่เหมือนใช้อาวุธติดบั๊กไปไล่หยุมหัวคนมาทั่วทะเลทรายคือถ้าพูดถึงแมลงตัวเล็กๆเนี่ยพี่แกสวมมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่พอโตขึ้นหน่อยไม่ว่าจะเป็นกิ้งก่าหนูหรือนกพี่แกก็รับจบได้หมดเลยซึ่งบางครั้งนะครับก็มีคนพบว่าพวกมันไปดักตบมดถึงหน้าเมืองเหมือนเพื่อแก้เบื่อเฉยๆเพราะว่านักวิทย์เองก็ยังไม่แน่ใจเลยครับว่าพวกมันทำแบบนั้นไปทำไม ส่วนใครที่สงสัยว่าพวกมันมีพิษไหมคำตอบคือไม่นะครับแถมปากที่เหมือนเคี้ยวก้ามปูอยู่หนุบหนับก็ทำอันตรายนุษย์อย่างเราไม่ได้และสุดท้ายใครที่เห็นคลิปมันวิ่งไล่คนแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆคือมันแค่ต้องการเงาเพื่อหลบร้อนเท่านั้นเอง